สวัสดีค่ะ มาค่ะ สูตรฟรีค่ะ วันนี้ทำชามะนาว ชามะนาวเราเลือกชาแดงหนึ่งนะคะ ชาซีรอนหนึ่งนะคะ เราก็วอร์มชาก่อนค่ะ ใช้ชาสองตัวนะคะ นี่ก็จะมีอันนี้ชาซีรอน แล้วก็อันนี้ ชาแดงนะคะ นี่ชาแดง สองชานะคะ โอเค สวัสดีค่ะทำอย่างนี้สามครั้งนะคะทำสามครั้ง เพื่อให้ชามันหอมนะคะ ชามะนาว ชามะนาว เมนูยอดฮิตของสาวๆนะคะ เมนูยอดฮิตของสาวๆค่ะเสร็จนะคะ อันนี้เสร็จเราก็จะได้น้ำนะคะดู เราจะใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ นี่น้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่น้ำตาลอ้อยห้าช้อนนะคะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ เห็นสีชาไหมคะ เห็นสีชาสวยเนาะ นี้น้องเขาไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ เราก็ใส่มะนาวไปหนึ่งลูก นะคะ ใส่มะนาวหนึ่งลูก นี่ค่ะ ดูนะคะ อ่า ใส่มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ออนนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อด้วยน้ำแข็ง ราดด้วยน้ำมะนาวเลยค่ะหนึ่งลูก ตามด้วยชา เกลือไม่ใส่นะคะ จี้ดจ๊าด ยี่สิบสองออนค่ะ โป๊ะ สูตรยี่สิบสองออนพอดีนะคะ ใส่